บริษัทที่จะตั้งนี่กระผมก็เอาพวกเราที่เป็นทหารเรือเก่าๆนะทำกันทั้งนั้นละขอรับแล้วก็ใครมีลูกมีหลานก็มาฝากทำก็ได้ขอรับครับท่าน
บริษัทขนส่งทางเรือ เข้าท่าเนี่ย เราจะเปิดเมื่อไหร่วะนิน
เดือนหน้านี่แล้วขอรับ ก็ผมกราบเรียนเชิญท่านเป็นประธานบริษัทด้วยขอรับ
<laughs> จะเป็นประธานได้ยังไงนี่เมื่อข้าไม่ได้ลงทุนด้วยเลยสักบาทเดียวฮะ
ได้ที่ขอรับเป็นประธานเฉยๆได้ขอรับ มันจะได้เป็นมงคลกับพวกเราแล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจขอรับท่าน
<laughs> เอาไงก็ได้นะ แต่นี่ถามสักคำนะว่านิน ก็แก่จนปูนนี้แล้วเนี่ยนะทำไมถึงจะคิดมาก่อตั้งบริษัทแทนที่จะอยู่บ้านเนี่ยมันสบายๆอ่ะ
ผมก็อยากเห็นตัวเองนี่มีคุณค่าครับท่าน จะได้ มีใครมาว่าไม่ได้ว่าคนอย่างไอ้นินในชาตินี้ได้เป็นเพียงแต่จ่าแก่ๆแล้ว คุณหนูก็จะได้ไม่ต้องอายคนอื่น ท่านก็ไม่ต้องเสียเกียรติด้วย
<laughs> ขอบใจว่ะนิน ที่เองทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อข้า
กาแฟไหมครับท่าน แก่ๆไม่หวาน
เอาสิ
น้ำตาลช้อนเดียว
เร็วครับข้าอยากกินฝีมือเอง <laughs>
แม่เรียบยะ
อ้าวพี่เจียม สวัสดีจ้า
สวัสดี
นี่มาคนเดียวเหรอ
ไม่มาคนเดียวจะให้มากับใครอ่ะ อาจารย์นิ้นอยู่บ้านไหม
เขาไม่อยู่เขาออกไปตั้งแต่เช้าแล้วเขาไปคุยกับเพื่อนๆเรื่องตั้งบริษัท
บริษัทอะไร
บริษัทขนของไปต่างประเทศอะไรพวกนี้แหละ แล้วพี่เจียมมาเรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก จะมาหาผู้การซะหน่อยแล้วก็อยากจะพูดกันซะต่อหน้าต่อตาด้วย นี่ก็ยังไม่กลับมาใช่ไหมล่ะ
ก็อีกสักพักก็คงจะกลับหรอกอ่ะทำไมเหรอไอ้หนูมันไปก่อเหตุอะไร
ฉันก็ไม่แน่ใจหรอก นี่รู้ไว้ด้วยนะคุณหญิงลำยงแห่งกองทัพอากาศเขากำลังจะยกขันหมากมาสู่ขอคุณหนูของฉันแล้ว
ฮะ
เขาบอกว่าคุณสิงหเทพกับคุณหนูใช่ไหมตกลงกันแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจะมาถามผู้การน่ะว่าเห็นคุณหนูของฉันเป็นอะไรถึงได้คิดสลัดยกไปให้คนอื่นน่ะเป็นอะไร
ตายจริงนี่มันอะไรกันเนี่ยพี่เจียมคงคิดว่าลูกฉันน่ะทิ้งคุณหนูอย่างนั้นเหรอ
มันไม่ใช่นะมันก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละ ก็ถ้าหากว่าผู้การทำดีเนี่ยคุณหนูฉันเนี่ยจะไปโอเคกับคนอื่นได้ยังไงเนี่ยคงจะต้องทำให้คุณหนูฉันช้ำใจแน่ๆเลย
ไอ้หนูฉันเนี่ยมันไม่ได้ดังใจเลยคอยดูนะพี่เจียม ถ้าไม่ต้องกลัวถ้ามันมาเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะถามมันให้รู้เรื่องคอยดูนะถ้ามันไปก่อเหตุอีกเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะแพ่นกระบาลมันเองคอยดูเหอะพี่เจียม
เอ้ยไม่ต้องลงทุนถึงอย่างนั้นหรอกนะถ้าหากว่าผู้การรักคุณหนูของฉันจริงคุณหนูฉันก็ไม่เปลี่ยนใจหรอกแต่ถ้าหากว่าเขาไม่เต็มใจนะ อย่าไปบังคับเขาเลย
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สิ พูดตกลงกันแล้วจะมาทำอะไรเลอะเทอะได้ยังไงกัน คุณหนูออกน่ารักออกแสนดีอย่างนั้นน่ะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว คอยดูนะพี่เจียม ฉันจะสั่งสอนมันเอง อ่ะพี่น้ำ
ขอบใจ
อ่ะ มาพอดีไอตัวดี
แล้วเจียมมาคุยกับแม่เหรอครับ
เปล่าอ่ะ อีฉันมาธุระ มาเล่าให้แม่เรียบเขาฟัง ว่าคุณหนูของอีฉันกำลังจะรับมั่นคุณสิงหเทพ การทราบเรื่องนี้หรือเปล่าคะ
ทำไม
ก็นั่นน่ะสิคะ ก็จะมาถามไงล่ะคะว่าทำไม ถึงได้ทิ้งกันได้ลงคอ กอดจูบกันเข้าไปเท่าไหร่แล้วทำไมจะเลิกกันได้ง่ายๆคุณหนูของอีฉันน่ะไม่เหมือนผู้หญิงบางคนนะ ที่อยู่แถวริมถนนนะนึกก็จะโผล่ไปหาคนโน้นทีคนนี้ทีก็ได้ อีฉันไม่ยอมนะอ้าว
ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันหรอก เรื่องอะไรไปรับมั่นคนอื่นฮะ ถ้าทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะผมบุกบ้านท่านแล้วก็ฉุดคุณหนูด้วย ทำไมกลัวอายชาวบ้านก็ตามใจ
เฮ้ยไอ้หนูนี่เอ็งอย่ากำเริบนะท่านเป็นเจ้านายนะอย่าไปล้อเล่นเอาง่ายๆ
ฉันไม่เคยล้อเล่นหรอกแม่ ถ้าแม่ไม่กลัวมีเรื่องแล้วก็ แม่รีบไปขอหมั้นเขาเร็วๆ ก่อนที่ไอ้ ลิงจอนั่นน่ะมันตัดหน้าฉัน
ได้เลยได้เลยนี่แม่อยากให้แกแต่งวันนี้ด้วยซ้ำไปนะแม่จะไปหาคุณหญิงไปกับพี่เจียมด้วยนะ
นี่